สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Door Map Retro นั่นเองยูฮ
ทำไมตัวเราเป็นแบบนี้
ู
น่ากลัว
นี่อย่าเหยียบอะไรนะมันจะทำให้เรากลายเป็นนูบ
น่ากลัวจัง
อย่าเหยียบนะ
น่าเกลียดและกลัว แล้วเปิด
นี่ไงคือละเคยเล่น
เสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ย ของพี่
ไว้ใจเอาเก็บเลย
อย่ามองอย่ามองไอมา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  เฮ้ยเสียง
โอ้ย
และคือไอมันไม่มีอันนี้ด้วยนะ โอ้โอ้
ของใครอ่ะ
นี่
อ๋อบีทพี่บีทพี่บีทพี่
ห้ามมองห้ามมองเจอแล้วกุญแจ
โอ้เสียเลือดเลย
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยจากโคบ็อกเซอร์จะเกิดในอีก500วิ
โอ้ย 500วิเลย
โอ้โหเนาะ
กุญแจนี่กุญแจกุญแจ
นี่ เฮ้ยเล่นแอปบุช มาครับ นี่ซ่อนไว้นานๆเลย ซ่อนไว้นานๆเลย
เฮ้ยอันนี้ที่เข้าตู้ได้
ไหนบอกว่าอยากตายอยากดูพี่ ดูใจดูกว่า ถ้ามองอายนะมันมีอายอยู่ข้างหน้า เอาอย่าเพิ่งออกนะ ไปยัง
มันไปแล้วมั้ง
มั้ง เดี๋ยวฟังแถบก่อน
ไม่มาฮะ แค่ มา ยัง
ของพี่ของพี่ของพี่ ของพี่
อ๋อ
อยู่ไหนอยู่นี่ ไปเล่นๆไป น่าจะไปละ ไป
โอ้ยโอ้ยปิดปิด เร็ว
โอ้โหนี่ห้องนี้ก็มี
โอ้ยโอ้ยห้องนี้โอ้ยทำไมอายมาบ่อยจังอะ
เออนั่นดิ
อาย โอ้ยโอ้ยเปิดยาก
โอ้ย นอเล่นบิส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 
เฮ้ไม่ได้กินหรอก เอ้ย
มาแล้วของพี่ของพี่ของพี่
พี่
นี่เราสามารถเข้าตู้เดียวกันได้นะ
จริงเหรอ
ใช่ จะเปิดเห็นหน้าโอเคเห็นชัดแล้ว
ไปยัง
โอ้ยโอ้ยเอาละ
ตกใจหมด
ทำไม่ได้ไม่ฟัง
ไม่ได้ยินนะ
นี่มาเร็ว
โอ้โหเกือบตุย โอ้ยโอ้ยออกตู้ยังยาก
นี่เล่นอย่ามอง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  ไอซ์มา
ไม่งั้นพี่ตายแน่เลย
อุ้ยเอาละ
เจอแพตเตอร์แล้วบอกพี่นะ พี่ต้องใช้ด่วน
มันไม่มีอ่ะมันไม่มีพลาสเตอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาละเจอกุญแจละนี่คันนี้ลินหยิบนะ
ไหนกุญแจ
วืด
อ๋ออ๋อ
ซิลลี่ลิลิน
เจ็บนี่ไง
โอ้โหไอซ์ ไอ
ซิกซิกเลย
พี่ถือกุญแจอยู่
โอ้ย
เห็น
โอ้ยเกือบ ไม่งั้นพี่ตายแน่
นี่เล่นเราตรงประตูนี้ก่อนซิกมันจะมา
ซิก
เล่นบิสบิสใครบิสบี้บิสบี้บิสพร้อมกันเล่นบิสพร้อมกันบิสพร้อ กัน บิสพร้อมกัน
โอ๊ยอุตส่าห์มองเลยนะ
นี่ต้องมองให้มันตรงตัว
ตรงแล้ว
แต่ลินยังมองไม่ตรงมันนะ แต่ลินยังไม่มองตรงมัน
ดงมองแล้ว
ลินต้องเนี่ยเห็นไหมมันต้องให้มันตรงหน้าจออ่ะ
ทำไมมันมาตลอดเลยอะกับทุกตัว มันยัง
โอ้โหแล้วพี่จะรอดไหมเนี่ยดาคูบ็อกเซอร์มันจะเกิดใน400มาแล้ว เฮ้ย เนี่ยมันต้องมองให้โดน
ก็โดนแล้วไง
แล้วลินจะมองช้าทำไมอ่ะ
ก็หาไม่เจอก็ใจไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ้
พี่ก็บอกว่าบิสพร้อมกัน
ไม่ได้ยิน
เจ็บ
ก็ใจพูดก่อน
เจ็บ
ก็ใจพูดทีหลัง
เลยเนาะนี่เล่น
ใจพูดทีหลัง
ตึง
พี่ค่อยรู้ไง
ตึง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 
ตึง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 
มาแล้ว ตึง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  สวิตช์มาไหม ตรงนี้จะไปได้ไหม
อย่าทำเสียงเองดิ อันนี้จะทำเสียง
เดี๋ยวเขาจะมุก โอ้โหแล้วจะไปทันไหมเนี่ย โอ้โห
ไม่งั้นใจเลือดรถแน่ เลือดรถคนละอัน
เดี๋ยวนะ
ใจมันมาแล้วมันมาแล้ว เข้าไปลึกๆมันมาแล้ว เติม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 
มา
เติม
พี่จะดูรอบๆไว้
หยอดเหรียญแป๊บ โอ๊ย
หยอดเหรียญ
เอาเหรียญหาจริง
จริง
ไปเลยตอนนี้เลย มันจะได้กะเวลาด้วย มันกำลัง
โอ้โห เดี๋ยวนะ
พี่จำได้ว่าเคยเล่นแล้วแต่
ซิก ซิกซิก โอ้โหเหลือเครื่องเดียว พี่จะก้มหน้ารอเลยเดี๋ยวเผื่อไอซ์ เดี๋ยวนะ ว่าเจ็บขา เจ็บ
มากจริงหรือเจ็บปลอมในเกมเหมือนนี้ เอ้ยลบลบ เปิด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  เฮ้ยกูจะ ทำมันเปลี่ยนแปลงขึ้นตั้งเยอะเหมือนคนนะคะ
นี่หน่อยพี่จะฟังเสียงว่ารัชมาไหม นั่นไง ว่าแล้วถึงว่า
อยากเห็นหน้ามันจังเลย เห็นหน้ามันนะพี่ต้องดูก่อน มันจะมา มันมาแล้ว
ฮัลโหล
พี่ไม่เห็นหน้ามันนะ
เห็นนี่จะดูมุมมองพี่ก็ได้
โอเคให้ดูเลยดูเลย
อุ้ยน่ะ
นั่นไง เอ้าตายเลยเหรอ
เรือพี่เหลือน้อยแล้วก็ไม่มี save ด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่นโหมด super hard เหมือนกันเป็นโหมดที่ยากมากบอกเลย
เดี๋ยว